นี่จ้ะ อู้ ขออนุญาตกินข้าวมันใหญ่ด้วยจ้ะเพราะว่ามันแสบด้วยจ้ะ สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ๋มจ้า
สวัสดีจ้าคุณผู้ชม แม่อิมจ้าคุณผู้ชมจ้าก็คือว่ามื้อนี้นี่น้องอุ๋มอิ๋มกับยายอ่อนพากันมาเก็บผักนะจ้านั่นก็คือบักเขือจ้า
อยู่สวนเด้อจ้ะปลูกเองเด้อจ้ะพี่พี่เบิ่งเลยจ้ะ
ปลูกเองกินเองนะจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาก็ต้องฮื้อขึ้นเด้อจ้ะ
เฮ้ย นี่เด้จ้า
ป้า
ปืดหน่วยใหญ่คักจ้าอู้
ดหน่วยใหญ่ อีหลีจ้ะพี่พี่
อู้อินเสิร์ตเลยค่ะปลูกเองนะจ้านี่
อันนี้ก็คือ
ปืดหลายอีหลีจ้า
ปลูกเองเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ได้หลายมากๆแล้วเด้อจ้ะพี่พี่เฮาก็สิ
นี่อุ้มนี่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 
นี่
นี่
อีพอบ้างได้ลูก
นี่จ้า
นี่จ้า
อู้
ได้หลายอีหลีจ้า
เอาไปซุปด้วยจ้ะซุปบะเขียด้วยจ้ะแซ่บจ้ะ
แซ่บจ้า
ปาด ผมมันบ่ยังบ่เบิดเลยนี่เขาว่ามันยังเหลือหลายอยู่เดนี่ นี่ นี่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 โอ้ นี่
เอาใจตาเลยได้อิม
โอเค โอ้นี่จ้าคุณผู้ชมมือนี่นี่น้องอิมกับสีมาพิสูจน์ว่ามันอ่อนหรือว่ามันหวานบ่ด้วยจ้ะนี่จ้ะโอ้หน่วยใหญ่อีหลีจ้ะโอ้โห กินเลยด้วยจ้า อืม รสชาติก็สิออกหวานๆด้วยจ้ะกินกับหยังก็แซ่บด้วยจ้ะกินตะกับตำบักหุ่งก็แซ่บด้วยจ้ะ แซ่บคักจ้า คุณผู้ชมจ๊ะไปจ้าน้องอิมสิพาไปเบิ่งต้นบักหุ่งนะจ้ะ
นี่จ้าเฮาก็สิมาเด็ดบ่จ้าเด็ดเลยนะจ้าเบิ่งเนี่ยจ้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆ
เบิ่งนะจ้ะ เลือดเดี๋ยว เลือดเด็ดมาเลย เบิ่งเบิ่ง
เอ
อ้าว
อได้แล้วจ้า
นี่จ้า
อีหล่าระวังยางมันเด้อลูกให้ยายเลียนให้ยายเลียน
เนี่ยเลียนนี่จ้ะ
อืมใส่กระตายายเลียน
อืม ป้าดหน่วยอีอ้วนอีหลีจ้ะ พ่อเก็บไว้สิกินย่ำมืออื่นน้ำเนี่ยบะอุ้ม
แล้วก็จะเอาไปทำพาปายาสลัดนะคะ
นี่ด้วยจ้ะอีกต้นหนึ่งนี่จ้ะโอ้
ดกอีหลีจ้ะ
แม่แล้วจ้ะ อ่าอันนี้ก็กำลังจะเกิดด้วยจ้ะนี่จ้ะอันนี้หน่อยนี่ด้วยจ้ะ
นี่จ้ะ
นี่เป็นหน่วยหน่อยแล้วด้วยจ้ะ
บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเด้อจ้า
แม่แล้วจ้ะบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงน้ำจ้ะ
เพราะว่าเอาทั้งเฮาสิได้ทั้งผักแล้วก็ได้ทั้งหญ้าไปให้งัวกินเด้อจ้า
แม่นจ้ะ ซุปบะเขือของเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าคุณผู้ช
แม่นแล้วจ้าคุณผู้ชมว้า
ม ว้าวคุณผู้ชมจ้ากระสันน้องอุ๋มอิมกะสิขอซิมเลยดิจ้า
ว แม่นจ้าซุปบักเขือใหม่ๆสดๆนี่เด้อจ้าสิหวานเด้อจ้า
แม่แล้วจ้าคุณผู้ชมฮ้อนๆเด้อจ้า
ตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็นั่งไปทางเลยเด้อจ้าผู้ใด
แม่แล้วจ้า
กายไปกายมาผู้ใดอยากผ่านซอยนี้ก็ต้องทาให้น้องอุ๋มอิ๋มกินอิ่มก่อนเด้อจ้า
แม่แล้วจ้า วิธีกินเด้อจ้าเฮาต้องเอ่อเฮ็ดขอให้มันแปะๆจังซี่เด้อจ้าแล้วเฮาก็
นี่จ้าคุณผู้ชม
คุยขึ้นมาเลยจ้ะ คุยขึ้นมาแบบนี้เด้อจ้าคุณผู้ชมแล้วเราก็เอานิ้วโป้ดันมันไว้จ้ะ ว้าวแบบนี้จ้าข้าวใหญ่ๆมันจังแซ่บเด้อจ้ากินเลยเด้อจ้า
นี่จ้ะ อืมกล้วยขึ้นมาใส่นิ้วมือ
ป๊าดเป็นตาแซ่บอีหลีจ้า
อืม
อืม อืม อืมแซ่บบ่จ้าพี่อุ๋ม อืม
หวานอีหลีจ้า
แซ่บอีหลีจ้ะ แม่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ อู้ ขออนุญาตกินคำใหญ่ด้วยจ้ะเพราะว่ามันแซ่บด้วยจ้ะ อืม อืมแซ่บอีหลีจ้ะคุณผู้ชม พี่เพชรคะ มากินน้ำบะจ้า
ค่ะ พี่เพชรอยากซิมไหมพี่เพชรซิมนำจักคำแหน่ลูก กลืนน้ำลายอึกอึกอยู่อีแม่ก็เคียงหูเคียงตา
<laughs>
<laughs> อุ๋มอิ๋มนี่จะแม่น กินคำน้อยคำนิดเว้ย
อืม
มาพี่เพชรสิกิน
ป๊า ดพี่เพชรสิคำใหญ่เท่าใด
เบิ่งนี่ เห็นพี่เพชรบ่แม่กวาง
เห็นค่ะ
กล้องเขาได้นี่กล้องเขากล้องใหญ่นี่ต้องจกคำใหญ่ๆ
อืม
อืด
เออพี่เพชรสิเอาเข้าปากได้บ่
อืม ได้ปากพี่เพชรใหญ่
เอาคำใหญ่กับห่วงปากเจ้าของเด้อ
นี่ ปาโธ่สิมาจำเบะจำเบะหยังเขาต้องกุ้ยขึ้นมาพุ่นน่ะตั้งแต่ก้นจานพุ่นน่ะ
อืดพี่เพชร อืดอืด
อ๋อ อื
นี่จ้ะ
ม
คุยตั้งแต่ก้นจาน อืดคุณผู้ชมจ้ะเอาคำใหญ่ขนาดนั้นบ่ได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวจะไม่เป็นกุลสตรีนะคะ
น้องอิ่ม นี่จ้ะ
แต่ขนาดนี้ก็บ่เป็นแล้วล่ะลูก <laughs> กุลสตรีเขาบ่กินดอกคำจั่งซี้
อืม แซ่บอีหลีจ้าคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดอยู่บ้านเด้อจ้าที่ปลูกบักเขือไว้เด้อจ้าก็สามารถไปเก็บบักเขือมาเฮ็ดเป็นซุปบักเขือกินได้เด้อจ้าคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ปลูกผักอื่นๆก็นำมาเฮ็ดอาหารกินได้นำเด้อจ้า
ถ้าบ่ได้ปลูกเลยลูก
คันบ่ได้ปลูกอะ ซื้อจ้า
ซื้ออยู่ตลาดจ้า
ซื้ออย่างเดียวจ้า อืมขอ
ป๊าดพี่อุ้มคะ
คำสุดท้ายก่อนเด้อจ้า
ป๊าด
อืมจ้า
อือหือเข้าไป
อืม
นะคะ เข้าโกแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับมื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มกับพี่เพชรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้าสำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำในด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำในด้วยจ้า สำหรับมื้อนี้เฮาสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย โอ้อร่อย